เจโรดว่าไม่เห็น
โอ้เต่าตัวใหญ่มากเลยค่ะ มาดูเต่ากัน เนี่ยไม่รู้มาจากไหน โอ้ เต่าอะไรไม่รู้อ่ะ ตัวใหญ่จัง ไปแล้วนู่นไปแล้ว ลงคลองไปเลยนะ เต่านะ ใส่เต่ามาให้โชค ไปแล้วจ้าย่างไปแล้วนู่น ตัวใหญ่มากเลยจ้า อุ้ยน่ากลัวด้วยตัวใหญ่อ่ะ เห็นแล้วกลัวเลยอ่ะ เต่าอะไรไม่รู้อะค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ดูดิ โอ้เต่าอะไรไม่รู้อ่ะ ตัวใหญ่มาก มาแล้วมาแล้ว จะกัดปะเนี่ย โอ้ อุ้ยน่ากลัว <laughs> ตัวใหญ่ด้วยดิ ตัวใหญ่จริงๆ ไม่รู้เต่าอะไรไม่รู้อะ ขึ้นมาจากคลอง ตัวใหญ่จริงๆเลย กลัวด้วย น่ากลัวมาก ดูดู
เอามันออกมาแล้วออกมาแล้วแตนไปหายไปแล้ว ป้าเอาอย่างตัวนี้
เต่ามาให้โชคจ้า เต่ามาให้โชค ตัวใหญ่มากเลย อยู่หลังบ้าน เต่าอยู่หลังบ้าน หลังบ้านมีคลอง เต่าขึ้นมา ไม่กล้าจับ ตัวใหญ่เกิน ดูดิ ดูหัวเขาดิ อู้ ต่อเต่าหลังตุง ดูขา ดูขา ดูหลัง ดูหัว อู้ย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เขาจะเข้าไปในบ้านน่ะ แต่ว่าปิดประตูไว้เข้าไม่ได้
บักแม็กนะ เฮ้ย
ดูเขาพยายามจะเข้าไปในบ้าน โอ้ ตัวใหญ่จริงๆเลย เขาจะมาให้โชคให้ลาบ
อย่าบอกนะว่าเข้าไปใต้อันนั้น
ดูนะคะ เผื่อมีเลขมีเบอร์เนาะ
อืม
ตัวใหญ่มากเลยจ้ะ เผื่อมีเลขมีเบอร์เนาะ เบิ่งเนาะ ตัวใหญ่จริงๆ ไปแล้ว จะไปแล้ว จบคลิปแค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวจะหาทางเอาเขาลง คลองลงน้ำไปก่อนแต่เขาก็จะวนอยู่นี่แหละจ้ะ เขากำลังสิย่างลงไปในคลองหรือเปล่า บ่กล้าจับต้องให้ ผู้ชายมา จ้ะ